สวัสดีค่ะ ดิฉันอาจารย์เอ๋อรมณีจันทร์นะคะ ดิฉันจะมาทายใจหนุ่มสาวราศีกุมนะคะ ราศีกุมนะคะ เป็นราศีอัจฉริยะ เป็นราศีธาตุลม เป็นราศีที่ฉลาดที่สุดในบรรดา สิบสอง ราศีนะคะ ผู้หญิงราศีกุมนะคะ เป็นคนซื่อสัตย์กับความรัก แต่ด้วยความเป็นสาวธาตุลม ก็มักจะเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนใจง่าย อารมณ์วูบวาบรวดเร็ว รักใครก็ถ้าเกิดรักใครขึ้นมาเนี่ย เหมือนแบบวูบวาบรวดเร็วอะ รักปุ๊บก็คล้ายๆกับแบบอาจจะแบบเป็นคนหัวทันสมัยด้วยนะ ผู้หญิงราศีเนี้ย เขาเรียกรักใครขึ้นมานะ หรือหลงใครขึ้นมาหน้ามืดก็อาจจะมีการตกลงปรงใจไปอยู่กินกันเฉยๆ ไม่ต้องจดทะเบียนนะคะ เขาเรียกวิวาเหาะ เป็นคนที่แบบหัวทันสมัย เป็นคน และผู้หญิงราศีกุมเนี่ยจัดว่าสวยนะ เป็นผู้หญิงส่วนใหญ่ผู้หญิงราศีเนี่ยจะหน้าตาโฉบเฉี่ยว ทันสมัย เป็นคนสวย เป็นคนมีเสน่ห์ ผู้หญิงราศีนี้ไม่ค่อยขี้หึงเท่าไหร่นะ ความขี้หึงอ่ะน้อยที่สุดในบรรดา สิบสอง ราศี เป็นราศีที่อัจฉริยะ เป็นคนฉลาด เป็นคนรอบคอบ เป็นคนที่เออทำงานที่ใช้สมองเนี่ยจะสามารถทำงานตรงนี้นะคะ ได้ค่อนข้างดี ผู้หญิงราศีกุมเนี่ย เออหย่าร้างบ่อย แต่งงานบ่อยนะ เนื่องจากเป็นคนหัวทันสมัย ถ้าคบใครเนี่ยมักจะไม่ค่อยอดทนไง เป็นราศีที่ความอดทนน้อยนะคะ ผู้หญิงราศีกุมเนี่ยเป็นคนที่แบบมีความมุ่งมั่นในตัวเองสูงมาก ตั้งเป้าชีวิตไว้ค่อนข้างสูง ทำให้มีปัญหาเรื่องความรักตามมาเอ่อจุดอ่อนของราศีนี้นะคะ คือเป็นคนมั่นใจในตัวเองมากจนเกินไป แล้วก็เป็นคนขาดความอดทนเปลี่ยนใจง่าย ทำอะไรก็เขาเรียกว่าเหมือนแบบไม้หลักปักขี้เลนอะ เป็นคนเอาแน่เอานอนไม่ได้ ความอดทนในการทำงานไม่มีค่ะ แต่ถ้าเป็นงานที่ขายไอเดีย เป็นนักวิทยาศาสตร์ เป็นนักแต่งเพลง นักที่ว่าเกี่ยวเกี่ยวกับแนวคิดนักวิทยาศาสตร์ นักเภสัช นักค้นคว้า นักวิจัยเนี่ย ดีค่ะ ราศีนี้เขาเรียกเป็นราศีวิทยาศาสตร์ ถ้าคุณอยากเอาชนะใจสาวราศีกุมนะ ราศีนี้เนี่ย เออ เขาเป็นผู้หญิงฉลาดไง เพราะฉะนั้นเนี่ย เขาไม่ชอบคนโง่ ผู้หญิงราศีเนี้ยชอบคุยกับผู้ชายที่ฉลาดมีความรู้หลากหลาย เขาจะเบื่อเวลาคุยกับแบบพวกแบบซื่อๆแข็งๆอ่ะ เขาไม่ชอบ เขาชอบคนฉลาด ชอบผู้ชายพูดเก่ง การจะเอาชนะใจสาวราศีกุมเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากค่ะ เพียงแค่ว่าคุณเนี่ย เออ ต้องเป็นคนที่แบบชวนเขาคุยบ่อยๆอ่ะเพราะผู้หญิงราศีเนี้ยเป็นคนชอบสนุกสนานชอบพูดชอบคุยและเป็นคนที่ชอบท่องเที่ยวผู้หญิงราศีเนี้ยส่วนใหญ่นะจะเป็นคนที่มีไอเดียสร้างสรรค์นะแล้วก็มีหัวคิดทางด้านการทำมาหากินอ่ะค่อนข้างดีผู้หญิงราศีเนี้ยชอบผู้ชายที่อยู่ด้วยแล้วตัวเองรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยได้เออเขาเรียกอะไร ชอบผู้ชายที่ผลักดันไอเดียของตัวเองให้เป็นผลงานออกมาได้เหมือนกับว่าผู้หญิงราศีเนี้ยต้องการผู้ชายที่มาเป็นผู้อุปถัมภ์ผู้สนับสนุน แล้วก็ ถ้าผู้หญิงราศีเนี้ยรวยอยู่แล้วเนี่ยเธอจะไม่ค่อยสนใจผู้ชายรวยแต่ถ้าเธอจนเนี่ยผู้หญิงราศีเนี้ยจะมีความพยายามอย่างมากในการหาผู้อุปถัมภ์ทางการเงินหาแฟนรวยเนื่องจากความที่ว่าเธอเป็นคนฉลาดอ่ะเธอจะกลัวลำบากเพราะฉะนั้นนะผู้หญิงราศีเนี้ยมักจะมองหาผู้ชายที่ เอ่อผลักดันชีวิตของตัวเองให้มันดีขึ้น ถ้าผู้หญิงคนนี้นะ perfect สมบูรณ์แบบทุกอย่างอยู่แล้วอะเธอก็จะต้องมองหาคนที่ว่าทัดเทียมกันแต่ถ้าผู้หญิงคนนี้จนแต่ว่าสวยเนี่ยเธอก็จะมองหาผู้หญิงเธอจะขอโทษค่ะพูดผิดเธอจะมองหานะผู้ชายที่มีเงินมีทองให้หลายคนจึงทำผิดศีลธรรมนะคะไปเป็นเมียน้อยเขาก็มีเพราะว่าความที่ว่าเออเป็นคนฉลาดไงผู้หญิงราศีเนี่ยเป็นคนฉลาดเหมือนกับว่า แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเก่งถ้าถึงจุดที่ว่ามีปัญหาหนักๆขึ้นมาเธอก็สามารถแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้แล้วก็บางครั้งก็ความเอาตัวรอดของเธอก็อาจจะไปเอาเปรียบคนอื่น แต่เป็นผู้หญิงค่อนข้างฉลาดนะผู้หญิงราศีนี้จะจีบผู้หญิงราศีนี้ก็คือคุณก็อย่าพยายามทำตัวน่าเบื่อค่ะ สำหรับผู้ชายนะคะเออราศีเนี้ยภายนอกดูเหมือนจะเป็นคนเปิดเผยตัวเองแต่จริงๆแล้วเป็นคนมีบุคลิกซับซ้อนเป็นคนมีความลับนะคะ ผู้ชายราศีเนี้ยไม่ชอบให้ใครมาสั่งนะคะชอบทำงานอิสระงานฟรีแลนซ์เป็นคนเป็นคนที่แบบมีไอเดียบรรเจิดเป็นนักวาดวิมานในอากาศเป็นคนที่รักเขาเรียกเป็นคนรักเพื่อนมากราศีนี้นะคะผู้ชายเป็นคนรักเพื่อนรักฝูงมาก ผู้ชายราศีกุมนะคะในด้านความรักเนี่ยนะคะเป็นคนที่เออเอาแน่เอานอนไม่ได้เป็นเพื่อนที่ดีแต่ไม่ใช่แฟนที่ดีเป็นผู้ชายหน้าตาค่อนข้างหล่อค่ะผู้ชายราศีกุมเนี่ยส่วนใหญ่หน้าตาเนี่ยจะออกแนวโฉบเฉี่ยวทันสมัยบางคนเป็นคนไทยแต่หน้าตาก็ดันไปเหมือนพวกต่างชาติเขาเรียกเป็นคนหน้าตาออกออกแนวทันสมัยความคิดก็ทันสมัยในด้านความรักนะคะผู้ชายราศีนี้นะคะชอบผู้หญิงที่มีความมั่นใจในตัวเองสูงค่ะแล้วก็ชอบผู้หญิงที่เอ่อ รู้จักเขาเรียกมีกิริยามารยาทเรียบร้อยด้วย คือต้องเป็นผู้หญิงที่มีความมั่นใจในตัวเองสูง แต่ก็กิริยามารยาทก็ต้องรู้จักให้เกียรติด้วย เพราะว่าผู้ชายราศีกุมเนี่ยจะค่อนข้างแบบ โดนคนดูถูกเยอะนะ ว่าเป็นพวกไม้หลักปักขี้เลนเอาแน่เอานอนไม่ได้ หลายคนก็เป็นพวกนักเขียนไส้แห้งอ่ะ ก็คือว่าผู้ชายราศีเนี้ยเหมือนจะโดนดูถูกเรื่องหน้าที่การงานค่อนข้างบ่อย เนื่องจากขาดความอดทนในการทำมาหากิน บางคนทำงานได้สามเดือนลาออก บางคนทำทำงานที่ไหนก็ไปไม่รอดค่ะ เขาเรียกว่าเป็นคนที่แบบเออโดดเด่นทางด้านไอเดียสร้างสรรค์นะ แต่ว่าในในด้านความอดทนในการทำงานอ่ะไม่ค่อยมี คือราศีเนี้ยก็เลยเหมาะจะทำงานเป็นพวกศิลปินงานอิสระฟรีแลนซ์อะไรอ่ะจะเหมาะกว่า เพราะว่าราศีเนี้ยคือเขาเป็นคนอิสระ ผู้หญิงที่จะอยู่กับคนราศีนี้ได้นะคะ ต้องให้เกียรติ ต้องรู้จักให้เกียรติค่ะ แล้วเขาก็จะชอบผู้หญิงเก่งที่เข้ามาสนับสนุนผลักดันเขาด้วย แล้วก็คนราศีเนี้ยส่วนใหญ่นะ ก็จะเป็นคนค่อนข้างรูปร่างหน้าตาดี คนเห็นก็มักชอบ มีคนมาจีบมาชอบอะไรเงี้ยเยอะ ใครที่ชอบคนราศีกุมนะ ต้องทำใจไว้นิดนึงว่าคนราศีเนี้ยเสน่ห์แรง มีคนมาชอบเยอะเลย แล้วก็เป็นคนที่เขาเรียกเอาแต่ใจตัวเอง นิสัยเอาแน่เอานอนไม่ค่อยได้ วันนี้นัดนะ แต่พรุ่งนี้โทรมายกเลิกไม่ไป ขี้เกียจฉันจะนอนอะไรอย่างเงี้ย เป็นคนโลเลเอาแน่เอานอนไม่ได้ การจะเป็นแฟนกับคนราศีกุมควรเริ่มจากเพื่อน ความเป็นเพื่อนก่อนค่ะ ถึงจะสามารถอยู่กันได้นะคะ ดิฉันมีสินค้าจะมานำเสนอนะคะ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโคเนสนะคะ ตัวนี้นะคะ ผสมไคโตซานสารสกัดจากถั่วขาวค่ะ ช่วยดีท็อกสารพิษในร่างกายขจัดอุจจาระตกค้างในลำไส้ ไขมันในลำไส้ทานเข้าไปแล้วนะคะ ก็จะรู้สึกสบายเนื้อสบายตัวขึ้น แล้วก็คนเดี๋ยวนี้เป็นโรคมะเร็งกันเยอะนะคะ การดีท็อกสารพิษในร่างกายเนี่ยช่วยได้ เป็นการป้องกันมะเร็ง แล้วก็อันนี้นะคะ ผลิตภัณฑ์นะคะ สบู่ charcoal นะคะ เนี่ยก้อนดำๆเนี่ยค่ะ เป็น charcoal จากยูคาลิปตัส ตัวเนี้ยดีท็อก ดีท็อกสารพิษบนใบหน้าค่ะ สบู่ตัวเนี้ยเหมาะสำหรับคนเป็นสิวเป็นฝ้า เหมาะสำหรับคนที่แบบมีปัญหาเรื่องผิวต้องการอยากจะดีท็อกอ่ะ คนที่ว่าเออใช้ครีมทาสิว แล้วมีสารเคมีตกค้างบนใบหน้า ทำให้เกิดเป็นสิวสเตียรอยด์ รักษายังไงก็รักษาไม่หาย มันรักษายากนะคะ ตัวนี้เลยค่ะ ตัวเนี้ย charcoal เนี่ยสรรพคุณของมันเนี่ยดีมากในการดูดสารเคมีดูดสารพิษ ดูดสิ่งอุดตันในรูขุมขนนะคะ ตัวนี้มันจะช่วยดีท็อกผิวค่ะ จะทำให้ปัญหาเนี่ยเกี่ยวกับผิวของคุณเนี่ยลดลงวิธีการใช้นะคะ ก็ ใช้นะคะ ใช้ล้างสองรอบค่ะ รอบแรกเนี่ยล้างแบบสบู่ทั่วไปเพื่อดึงสิ่งสกปรกที่อุดตันในรูขุมขนเนี่ยออกมา เพราะว่าชาโคจะมีสรรพคุณในการดูดสิ่งสกปรกดูดเอ่อสิ่งที่ว่ามันตกค้างดูดสารพิษเนี่ยได้ดีมากกว่าสบู่ทั่วไปที่ขายตามห้างเยอะ แล้วก็รอบที่สองเนี่ยก็เป็นการพลักวิตามินแร่ธาตุต่างๆเนี่ยเข้าไปในผิว เพราะตัวนี้มันเป็นสบู่น้ำแร่ผสมผสมชาโคค่ะ มันจะมีแร่ธาตุต่างๆมากมายในสบู่ก้อนนี้ ก็ฟอกรอบที่สองเนี่ยฟอกแล้วก็ทิ้งทิ้งเอาไว้อะประมาณว่าฟอกทิ้งเอาไว้สิบห้านาทีเพื่อให้แร่ธาตุต่างๆนะคะซึมเข้าหน้าตัวนี้จะผสมกลีเซอรีนค่ะ พอล้างหน้าเสร็จเนี่ยหน้าก็จะนิ่มด้วยใช้ดีมากค่ะ เป็นสินค้าส่งออกค่ะตัวนี้ แล้วก็ท่านที่ชอบพอกหน้าค่ะ ตัวนี้ค่ะชาโคค่ะ พอกหน้า อันนี้ก็จะผสมน้ำร้อนแช่เท้าอะค่ะ ช่วยคลายความปวดเมื่อยแล้วก็ดูดซึมสารพิษนะคะ ดีมาก ท่านใดอยากสนใจอยากดูดวงกับดิฉันหรือซื้อสินค้านะคะ ติดต่อมาได้ค่ะ